ยามเมาร่ายกวี เมื่อสร่างดีค่อยขัดเกลา เอาขยับกันเข้ามา ตีวงกันเข้ามา ได้เวลาสุมหัว เอาเปิดเหล้า
สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลัง หน ตอนที่ 2 คลิปที่ 2
ยกกำลังให้ดูไม้ ข้าเลือกนายให้ดูน้ำใจ ขงเบ้ง
ครั้นเตียวหุยเข้าไปในประตู เห็นปลัดต้องมัดมือมัดเท้าอยู่ ต๊กอิ้วนั้นนั่งอยู่บนเก้าอี้ เตียวหุยตวาดแล้วร้องว่า ไอ้ขี้ฉ้อใหญ่ มึงรู้จักกูหรือไม่ ต๊กอิ้วตกใจเงยหน้าขึ้นเห็นเตียวหุย ยังไม่ทันจะตอบประการใด เตียวหุยเข้าจับจิกผมกระชากต๊กอิ้วตกลงจากเก้าอี้ แล้วเอาผมกระหมวดมือลากออกมาถึงศาลากลาง จึงเอาผมต๊กอิ้วผูกกับหลักม้า แล้วหักเอากิ่งสนมาตี ต๊กอิ้วเจ็บปวดเป็นสาหัส ฝ่ายเล่าปี่กลับเข้ามานั่งทุกข์อยู่ พอได้ยินเสียงต๊กอิ้วร้องอื้ออึงขึ้น จึงถามทนายว่าเสียงอันใดอึงอยู่นั้น ทนายบอกว่าเสียงเตียวจงกุนน้องท่านเอาผู้ใดมาตีนั้นไม่แจ้ง เล่าปี่กริ่งใจเดินออกไปเห็นเตียวหุยเอาต๊กอิ้วมาผูกตีอยู่ เล่าปี่ตกใจจึงวิ่งเข้าไปถามเตียวหุยว่าเอาท่านข้าหลวงมาตีด้วยเหตุใด เตียวหุยจึงบอกว่าไอ้นี่มันขี้ฉ้อใหญ่ แล้วเป็นคนหยาบช้า ไว้มันไม่ได้ ชอบตีเสียให้ตาย ต๊กอิ้วเห็นเล่าปี่มาจึงร้องว่า เล่าปี่เอ๋ยช่วยชีวิตข้าพเจ้าด้วย เล่าปีได้ยินดังนั้นมีใจเมตตาสัตว์หาความพยาบาทมิได้จึงห้ามเตียวหุยเตียวหุยก็หยุดมือลง พอกวนอูเดินออกมาจึงว่าแก่เล่าปีว่า เราทำความชอบอาสาแผ่นดินมาเป็นหลายครั้งก็ได้เป็นแต่เพียงนี้ แต่ต๊กอิ้วถือรับสั่งมาแล้วว่าหยาบช้าดูหมิ่นนอกรับสั่งให้ได้อัปยศดังนี้ อันเราพี่น้องสามคนอุปมาประดุจหงส์ซึ่งจะอาศัยในป่านี้ไม่สมควร เราจะฆ่าต๊กอิ้วเสียแล้วชวนกันไปอยู่บ้านเมืองที่อาศัยแห่งเราดีกว่าภายหลังจึงจะค่อยคิดการใหญ่สืบไป เล่าปีได้ยินกวนอูว่าดังนั้นเห็นชอบด้วยจึงกลับเข้าไปเอาตราสำหรับที่มาผูกคอต๊กอิ้วไว้แล้วจึงว่า ตัวเองเป็นข้าหลวงมาทำขี้ช่อดังนี้ควรแต่เราจะตัดศีรษะเสีย นี่เราให้ชีวิตตัวไว้ บัดนี้เราไม่พอใจอยู่ทำราชการแล้วเองจงเอาตรานี้กลับไปเมืองด้วยเถิดเราก็จะไปบ้านเมืองที่อาศัยแห่งเรา แล้วเล่าปีก็พากวนอูเตียวหุยกับพรรคพวก20 คนนั้นออกจากเมืองอันห่อกวน ฝ่ายต๊กอิ้วจึงเอาตราสำหรับที่เล่าปีพาพรรคพวกมาถึงเมืองเต็งจิ๋วแล้วเอาเนื้อความทั้งปวงบอกแก่เจ้าเมืองเต็งจิ๋ว เจ้าเมืองเต็งจิ๋วให้มีหนังสือไปทุกหัวเมืองให้จับเล่าปีกวนอูเตียวหุย3 คนผู้กระทำผิดส่งเข้ามา ฝ่ายเล่าปีครั้นมาถึงกลางทางได้ยินกิตติศัพท์ซึ่งเจ้าเมืองเต็งจิ๋วให้มีหนังสือมาให้จับตัวส่งนั้นครั้นจะไปให้ถึงเมืองตุนกวนเห็นจะไม่ทันที เล่าปีรู้ว่าเล่าเก้งซึ่งเป็นเจ้าเมืองไต้จิ๋วนั้นเป็นแซ่เดียวกันจึงคิดว่าอย่าเลยจะเข้าไปอาศัยเล่าเก้งเห็นจะพ้นภัย คิดแล้วก็พากวนอูเตียวหุยกับพรรคพวกเข้าไปหาเล่าเก้งณเมืองไต้จิ๋วแล้วบอกเนื้อความแต่หลังให้ฟัง เล่าเก้งนั้นแจ้งในหนังสือเจ้าเมืองเต็งจิ๋วซึ่งให้มาครั้นแจ้งคำซึ่งเล่าปีมาบอกดังนั้นก็คิดสงสารว่าเป็นแซ่เดียวกันแล้วเป็นเชื้อพระวงศ์อยู่เล่าเก้งจึงเอาเล่าปีกวนอูเตียวหุยเปลี่ยนชื่อเสียซ่อนไว้ในบ้าน ฝ่ายขันที10 คนนั้นพระเจ้าเลนเต้โปรดปรานนักจะว่ากล่าวสิ่งใดก็สิทธิ์ขาดและเตียวตงเตียวเหยียงขันที2 นายนั้นจึงใช้ทนาย2 คนไปว่ากล่าวแก่ขุนนางและทหารทั้งปวงซึ่งได้ไปรบโจรโพกผ้าเหลืองนั้นว่าถ้าผู้ใดมีทรัพย์ข้าวของเงินทองเอาไปให้แก่ขันทีนายเราแล้วนายเราจะช่วยทูลเสนอความชอบให้ถ้าใครมิได้ให้นายเราจะทูลให้ถอดเสียจากที่ขุนนาง ฝ่ายห้องหูโกและจูฮีซึ่งเป็นนายทหารผู้ใหญ่นั้นมิได้ทำตามคำทนายทั้งสองว่านั้น เตียวตงเตียวเหยียงจึงกราบทูลยุยงพระเจ้าเลนเต้ให้ถอดห้องหูโกจูฮีออกเสียจากที่ขุนนางพระเจ้าเลนเต้ก็ทำตามแล้วตั้งให้เตียวตงเตียวเหยียงเป็นที่แทนห้องหูโกและขันที8 คนเลื่อนขึ้นไปเป็นขุนนางผู้ใหญ่สิ้น ราชการนั้นก็ฟั่นเฟือนไปราษฎรทั้งปวงได้ความเดือดร้อน ฝ่ายคูเสงเป็นพวกโจรโพกผ้าเหลืองหนีมาอยู่ณเมืองเตียงสาเกลี้ยกล่อมชักชวนพวกเพื่อนตนตีอาณาประชาราษฎรทั้งปวงเป็นหลายตำบลหาผู้ใดจะต้านต่อจับกุมมิได้ และเตียวกีเตียวซุ่นอยู่ณเมืองยีหยงเกลี้ยกล่อมผู้คนได้เป็นอันมากคิดขบฏ เตียวกีนั้นตั้งตัวเป็นเจ้าเตียวซุ่นเป็นเสนาบดีผู้ใหญ่ทำการหยาบช้าต่างๆและหัวเมืองทั้งปวงรู้จึงบอกหนังสือขึ้นไปถึงเมืองหลวงเป็นหลายครั้งขันที10 คนปิดเสียไม่ได้เอาเนื้อความกราบทูล ครั้นอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าเลนเต้เสด็จไปประพาสสวนดอกไม้จึงเสวยชัยบาลอยู่ และขันที10 คนก็กินสุราอยู่หน้าที่นั่ง และเล่าโตพระพี่เลี้ยงพระเจ้าเลนเต้นั้นรู้ว่าพวกโจรเป็นขบฏขึ้นอีกพระเจ้าเลนเต้มิทราบเล่าโตตกใจจึงตามเสด็จเข้าไปในสวน พระเจ้าเลนเต้เห็นจึงตรัสถามว่าเล่าโตทำหน้าตื่นตกใจเข้ามาว่าไร เล่าโตจึงกราบทูลว่าพระองค์ไม่แจ้งหรือบัดนี้หัวเมืองทั้งปวงเกิดจลาจลขึ้นอีก บ้านเมืองจะเป็นอันตรายอยู่แล้วพระองค์ยังมาเสวยสุราอยู่อีกเล่า พระเจ้าเลนเต้จึงตรัสว่าหัวเมืองทั้งปวงเกิดจลาจลเราใช้ให้ทหารไปปราบสงบแล้วเป็นไฉนมาซ้ำว่าดังนี้เล่า เล่าโตจึงกราบทูลว่าหัวเมืองทั้งปวงซึ่งเกิดจลาจลครั้งนี้เพราะเหตุขันที10 คนว่าราชการตัดสินคดีราษฎรไม่ได้เป็นยุติธรรม ข้าพเจ้าแจ้งเนื้อความแล้วครั้นจะมีกราบทูลก็เหมือนหนึ่งหามีกตัญญูต่อพระองค์ไม่ และขันที10 คนได้ยินเล่าโตทูลก็ตกใจเข้าไปหน้าที่นั่ง ทำอุบายถอดหมวกแล้วร้องไห้ทูลว่า ขุนนางผู้ใหญ่ทั้งปวงเห็นว่าพระองค์โปรดเลี้ยงข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็ทำราชการโดยสุจริตขุนนางทั้งปวงกับเล่าโตมีใจริษยาข้าพเจ้าซึ่งข้าพเจ้าจะทำราชการสืบไปนั้นเห็นจะไม่รอดชีวิต ข้าพเจ้าทั้ง10 คนนี้จะขอออกจากที่เอาแต่ชีวิตรอดไว้ และทรัพย์สิ่งสินของข้าพเจ้าทั้งปวงนั้นขอถวายพระองค์ให้พระราชทานทัพแก้วทหารซึ่งทำราชการ แต่ตัวข้าพเจ้าทั้งนี้จะขอกราบถวายบังคมลาไปทำไร่ไถนาเลี้ยงชีวิต
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.